สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเพลิน
บนจอ
จ้า นะคะ รายการที่จะพาทุกท่านมาสนุกเพลิดเพลินนะคะ ท่องเที่ยวบนยุค สี่จุดศูนย์ บนจอมือถือของทุกคนค่ะ วันนี้พบกับเราสองคนเช่นเคยนะคะ แจนสุธิดาบุญตาค่ะ
และผมต่อสุวิทย์ยอดอ่อนครับผม
ใช่แล้วค่ะ <coughs> เอาพี่ต่อ ไออะไร
เปล่า คันคอเฉยๆยัง
เป็นปะเนี่ย ติดยัง ติดไหม ติดยัง
ยังยังยังหรือยังหรือยัง
ยังเออ ได้กลิ่นอะไรไหม
หรือยังได้กิน
ได้กลิ่นใช่ไหมโอเคคุณผู้ชมในช่วงนี้นะคะ มีใครไอนิดหน่อยเราก็เริ่มแบบกังวลใจนิดนึงนะคะหลายคนเริ่มกังวลด้วยเช่นกันนะคะ
ใช่ครับ
ดังนั้นวันนี้ค่ะพี่ต่อเราจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปดูสมุนไพรกัน
ต้องบอกว่าไปตะลอนทัวร์ดูว่าสมุนไพรที่เป็นลักษณะของการสร้างภูมิคุ้มกันสร้างระบบภูมิคุ้มกัน
อ่า ค่ะ
แก้ไอแก้เจ็บคอต่างๆมีอะไรบ้างภายในพิพิธภัณฑ์การเกษตรและแน่นอนว่าจากเท่าที่เราหาข้อมูลมาศึกษาหาข้อมูลมาแอบดูเป็นทางการนิดนึงเลย
ค่ะ หูยบอกเลยว่าเยอะมากนะคะวันนี้สมุนไพรที่อยู่รอบพิพิธภัณฑ์การเกษตรเอาล่ะคุณผู้ชมต้องพร้อมแล้วแน่นอนนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีสมุนไพรชนิดไหนบ้างถ้าพร้อมแล้วเราโดดลงไปเลยไหมคะพี่ต่อไปค่ะอ่ะหนึ่งสองสาม
ใช่ครับ ไปเลยครับ
เฮ้ยพี่ต่อลำโพที่ไหนนี่
ดงมะนาว
<laughs> ดงมะนาว
สมุนไพรตัวแรกไงนี่ไง
อ๋อ สมุนไพรตัวแรก
ครับผม
มะนาวช่วยอะไรบ้างอะพี่ต่อ
มะนาวนะมันมีรสมีรสชาติอะไรพี่แจน
มันมีรสชาติเปรี้ยว
เปรี้ยวนั่นหมายความว่ามีวิตามินซีสูงมากๆเลยช่วยในเรื่องราวเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันหรือสร้างระบบภูมิคุ้มกันนั่นเอง
อ่า อ๋ออ๋ออาจารย์ได้ยินมาว่ามันช่วยในเรื่องของการแก้ไอแก้เจ็บคอด้วยดังนั้นเนี่ยพี่ต่อไอเมื่อกี้เอามะนาวเนี่ยไปได้เลยไปไปทำเป็นน้ำผึ้งมะนาวก็ได้นะคะ
ครับ กินเลยใช่ไหมฮะ
เมนูอร่อยอร่อยเย็นๆชื่นใจนะคะ หรือว่าจะเป็นชงกับน้ำร้อนนะคะ ก็ได้เหมือนกันนะคะอันนี้ก็อีกหนึ่งเมนูอีกหนึ่งสมุนไพรที่อยู่รอบตัวเราค่ะคุณผู้ชมนะคะ อันนี้มะนาวแต่พี่แจนเห็นตรงนั้นน่ะ ไปดูดีกว่ามันคล้ายกับมะนาวมากมันคืออะไรเอ่ย
ไปดูเลยครับ
อุ้ยนี่พี่ต่อลูกนี้ลูกนี้คืออะไรอ่ะ
อันเนี้ยเขาเรียกว่ามะนาว ทำไมอ่ะ
แล้วนี่ล่ะ
อันนี้เขาเรียกว่า
มะนาว มะนาวอันนี้
มะนาว
อันนี้ อันนี้
มะนาว
อันนี้ เฮ้ยพอแล้ว
ไปหาตัวใหม่ดีกว่าสมุนไพรตัวถัดไปไปกันเลยครับ
ไปหาตัวใหม่ดีกว่าคุณผู้ชมไปดีกว่า พี่ต่อรู้ไหมรังอะไรเนี่ย
รังไม้
ไม่ใช่
อ้าว
อันนี้คือรังที่เขาเลี้ยงผึ้งชันโรง
พี่ต่อเปิดนะ
มันจะต่อยเราไหม
ไม่ต่อยนี่
ไหนไหนดูได้น้อย ว้า
นี่
ว เยอะเลย เมื่อกี้เราไปเก็บมะนาวแล้วใช่ไหมเนี่ยเราจะมาเอาน้ำผึ้งชันโรงเนี่ยไปทำน้ำผึ้งมะนาวกัน เพราะว่าเจ้าน้ำผึ้งเนี่ยค่ะช่วยในเรื่องของทำให้ชุ่มคอด้วย
ครับ
แล้วก็มีเรื่องของการบำรุงกำลังนะคะ ไปในตัวบำรุงสมองด้วย
อืมช่วย ใช่ บำรุงกำลัง บำรุงสมอง แล้วก็ช่วยแก้อาการอ่อนเพลีย อ่า
อ่าคราวนี้เราได้มะนาวแล้วเดี๋ยวเราเอาน้ำผึ้งชันโรงไปแต่นี่ไม่ใช่น้ำผึ้งธรรมดาค่ะพี่ต่อ
ยกไปเลย ครับ
คือน้ำผึ้งอะไรวะ <laughs> นี่คือน้ำผึ้งเรือเสือผึ้งป่า
<laughs>
พี่ต่อ
นี่
อะไรเอ่ย
เมล็ดโป๊ะเป๊ะ
ไม่ใช่
อะไรอ่ะพี่แจน
อันนี้สมุนไพรชั้นยอดเลยนั่นก็คือฟ้าทลาย
โจ
ก็
รใช่ถือว่าฮิตมากๆเลย
ถูกต้องนะคะ
เพราะว่าเขาจะช่วย อ่า เหมือนกับเป็นลักษณะของการป้องกันหวัด ถูกไหม
อ่าช่วยขับเสมหะช่วยแก้ไอนะคะที่สำคัญนะคะยังช่วยในเรื่องของการลดการเจ็บคอด้วยนะคะใครเป็นหวัดคัดจมูกนี่เลยสมุนไพรชั้นยอดนะคะ
อืม ใช่
เขาบอกว่าหวานมากพี่ต่อลองชิมดูสิ
ให้พี่แจนชิมเลย
อ่ะชิมคนละใบอันเพราะว่ามันคือยาสมุนไพรเราต้องกินได้นะคะ
อ่ะ เราต้องกินได้ โอเค
อ่ะพี่ต่อกินก่อนเลย
พี่แจน มาหนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม หาปากไม่เจอ ค่ะคุณผู้ชมนะคะคุณผู้ชมท่านใดที่อยากรู้ว่ารสชาติแท้ๆของฟ้าทลายโจรเป็นอย่างไร
ครับ
ต้องไปหามาชิมนะคะบอกเลยว่าสมุนไพรชั้นยอดขมเป็นลม
หวานเป็นลมขมเป็นยา
ถูกต้องนะหวานเป็นลมขมเป็นยาถ้างั้นเดี๋ยวเรา
ใช่อีกอย่างหนึ่งเขาขยายพันธุ์ง่ายด้วย
เอาไปต้มกัน
อย่างพี่แจนเห็นก็คือเอาเมล็ดไปโรยๆไว้เดี๋ยวเขาก็ขึ้นมาเอง
อ่ะทำไงคะ ค่ะ
ใช่ ก็คือเอาไปปลูกไว้รอบๆบ้านก็ถือว่าเป็น ถือว่าเป็นสมุนไพรสามัญประจำบ้านก็ได้เช่นเดียวกัน
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวพี่แจงขอเอาไปปลูกไว้ใกล้บ้านดีกว่านะ
โอเคไปเลย
ไปเลย ต้นอะไรเนี่ย
ไหน อ๋อ ต้นนี้คือต้นมะตูมซาอุ
พี่ต่อรู้ได้ยังไง
พี่ต่อสแกน คิว อาร์โค้ดตรงนี้มาแล้วมันก็มีสรรพคุณบอกขึ้นมาตรงนี้
อ๋อ อุ้ยมันกินได้ไหม
สรรพคุณของมะตูมซาอุกินได้ครับ นี่นะ สรรพคุณของมะตูมซาอุก็คือรักษาอาการปวดข้อ
อุ้ยเนี่ย
ลดความดันโลหิต อาการซึมเศร้าเป็นยาระบายและที่สำคัญนะ ช่วยในเรื่องราวของการรักษาหวัดด้วย
จริงเหรออุ้ยถ้างั้นเก็บไปเยอะๆเลย
ใช่ครับ เก็บไปไหนอ่ะ
เก็บไปกินเพราะว่ามันช่วยในเรื่องของรักษาการหวัดด้วยไง
เก็บไปแค่หน่อยเดียวก็พอถ้าเกิดกินไม่หมดมันก็จะต้องทิ้งไงเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บใหม่
อ๋อโอเคโอเคเอาประมาณนี้แหละประมาณประมาณต้นหนึ่งทั้งหมดเลยแต่พี่ต่อถ้าคนที่เขามาอยากรู้ว่าเนี่ยองค์ความรู้หลากหลายที่พี่ต่อพูดเนี่ยพี่ต่อเอามาจากไหน
อ่า ก็พี่ต่อสแกนตรงนี้เพราะตรงนี้คือฐานต้นไม้แห่งการเรียนรู้ไงครับ
อ๋อ
ใช่ฐานต้นไม้แห่งการเรียนรู้คือเราสแกน คิว อาร์โค้ดผ่านเข้ามาผ่านมันก็จะเด้งเข้าไปหน้าลิงก์ของเว็บไซต์พิพิธภัณฑ์การเกษตรนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีสรรพคุณลักษณะต้นไม้ลักษณะการใช้ลักษณะดอกลักษณะผลต่างๆเป็นรายละเอียดข้อมูลเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเลย
อุ้ยอย่างเจ๋งเลยถ้างั้นถ้าบางคนที่ไม่ได้มาเที่ยวที่นี่สามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของพิพิธภัณฑ์ก็ได้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้วครับเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท wisdom king ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช แล้วก็ไปที่คลังต้นไม้แห่งการเรียนรู้นั่นเองนะครับก็คือเป็นฐาน
อื ม
ฐานเรียกว่าเป็นฐานองค์ความรู้ของพิพิธภัณฑ์การเกษตรของเราเลยนั่นเองครับ
น่าสนใจมากเลยนะคะนอกจากนี้ยังมีองค์ความรู้อีกหลากหลายให้เราได้ชมด้วยถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูสมุนไพรอื่นๆอีกด้วยดีกว่าค่ะ
ไปเลยครับ
ไปเลย กินก่อนแอบกินก่อนแอบพี่ต่อ
นี่พี่ต่อได้ตั้งเยอะ หวานเหรอ จะกินจะกิน
หวานมากพี่โซ แล้วมันช่วยเรื่องอะไรพี่แจง กินแล้วชุ่มคอมากเลยอ่ะ เนี่ยนะมันช่วยในเรื่องของทำให้ขับเสมหะได้ช่วยแก้ไอได้
เพราะมันหวาน
ใช่
หวาน
พี่เต๋าลองชิมดู เป็นส้มที่หวานมาก เป็นไงหวานปะ
ไม่หวานเลย เปรี้ยว
เปรี้ยวจี๊ดอันนี้คือส้มอะไรนะส้มจี๊ดนะคะคุณผู้ชมถ้าใครมีอยู่ที่บ้านหรือว่าส้มทั่วไปก็ได้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลไม้นะคะที่วิตามินซีสูงแล้วก็ช่วยแก้ไอช่วยขับเสมหะได้ด้วยไปลองชิมกันดูค่ะ
ขนลุก
พี่ต่อต้นอะไรคะเนี่ย
ต้นขิงขิงไงพี่แจน
อ่าแล้วรู้ไหมว่าขิงมีสรรพคุณอะไร
ไม่รู้
ไม่รู้งั้นพี่แจนเฉลยให้
ใส่ต้มยำไม่ใช่ขิงทำอะไร
<laughs> อันนั้นขาเปล่าใส่ต้มยำขิงเนี่ยนะจะช่วยในเรื่องของการแก้ไอแก้หวัดได้ด้วยขับลมได้ด้วยนะคะใครท้องอืดท้องเฟ้อก็ทานขิงได้ถือว่าเป็นสมุนไพรคู่บ้านคู่ครัวของไทยเราเลยนะคะ
ครับ อืม อ๋อเหมือนกับตอนเช้าๆที่รู้สึกว่าเหมือนจะเป็นหวัดก็ต้มน้ำขิงดื่มตอนเช้าๆจะรู้สึกสดชื่นแล้วก็มีเรี่ยวมีแรงขึ้นมานั่นเอง Okay.
ได้เหมือนกัน ถูกต้องค่ะนอกจากนี้ในโซนนี้ยังมีอีกหลากหลายสมุนไพรเดี๋ยวพี่แจนพาไปชมด้านนู้นไปไหมคะ
ไปตัดเลยครับ
ไปเลย ไอ้
พี่แจนทำอะไร
เฮ้ยพี่ต่อมาแล้วช่วยกันเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาอะไร
อ๋อ นี่นี่คือสะเดา รู้ไหมเนี่ยคือยาชั้นดีเลยนะ เป็นสมุนไพรพื้นบ้าน ช่วยทางเรื่องของการทำให้เราเจริญอาหาร รวมไปถึงสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกายด้วย
สร้างภูมิต้านทาน
ใช่ มันก็จะรสหวานๆหน่อยใช่ไหมไม่ใช่มันจะรสขมๆ
มันใช่เหรอ
แต่มันช่วยในเรื่องของสร้างภูมิต้านทานด้วย
ก็เอาไปทำอะไรกินอ่ะ
นี่ไปทานไปลวกจิ้มกับน้ำพริกก็ได้ หรือว่าจะไปทำสะเดาน้ำปลาหวานก็ได้เดี๋ยวพี่แจนจะไปทำสะเดาน้ำปลาหวาน
จริงเหรอ ต้องเก็บไหม
เก็บเก็บนี่นี่อันนี้ด้วย นี่อยากได้
ไปเอาแค่นี้ก่อน
สองยอดก็พอเพราะว่าแค่สองยอดนี้ก็เป็นสมุนไพรที่ดีแล้วอะ
ไป
นี่พี่ต่อรู้ไหมที่เรามาเก็บกันอยู่ตรงนี้คือลูกอะไร
มะลุม มาตุ้ม
มะรุมมะตุ้มไม่ใช่ มะรุมปกติเราจะกินแค่ฝักที่มันอ่อนๆกันใช่ไหมคะแต่ว่านี่เลย เม็ดตัวนี้ถือว่าเป็นยาชั้นเลิศเลยนะพี่ต่อ
ทำยังไงพี่แจนกินได้เลยเหรอ
ไหนลองแกะชิมดูซิ
แจนชิมให้ดูหน่อย
นี่แกะปุ๊บนะคะคุณผู้ชมมันจะมีเนื้ออยู่ข้างในตรงนี้สามารถแกะชิมได้เลย
แล้วต้องเคี้ยวเหรอ
เคี้ยวดิ
สรรพคุณของมันพี่แจนสรรพคุณคืออะไรล่ะ
เนี่ยนะเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยพอกินแล้วใช่ไหมมันจะช่วยให้ชุ่มคอนะคะแก้หวัดแก้ไอแก้ไข้ได้ด้วยถือว่าเป็นสมุนไพรคู่บ้านที่เราสามารถปลูกไว้รอบบ้านเราได้
อืม นั่นหมายความว่าตอนที่สมมุติว่าเรารู้สึกคันคอเราก็กินได้ตลอดเวลาเวลาที่รู้สึกคันคอแล้วก็อมไป มันก็จะช่วยในเรื่องของการชุ่มคอใช่ไหม
ใช่ได้เหมือนกันรวมไปถึงถ้าเป็นฝักอ่อนๆของเขานะเอาไปแกงส้มก็อร่อยมากแล้วก็เป็นยาช่วยในเรื่องของการระบายได้ด้วยยอดอ่อนก็สามารถที่จะเอาไปลวกจิ้มน้ำพริกก็ได้เหมือนกันนะคะสำหรับมะรุม
ยอดเลย ครับผมแล้ววันนี้นะครับเราสองคนก็พาไปตะลอนทัวร์รอบพิพิธภัณฑ์ไปตามล่าหาสมุนไพรที่ถือว่าสร้างภูมิคุ้มกันต้านโควิดไม่ใช่บอกว่าต้านโควิดต้องบอกว่าสร้างภูมิคุ้มกันแล้วก็ช่วยในเรื่องราวเกี่ยวกับการป้องกันหวัดดีกว่านะครับ
ใช่รวมไปถึงบางตัวนะคะก็ช่วยในเรื่องของแก้ไอนะคะบรรเทาอาการเจ็บคอนะคะแล้วก็อย่างสร้างภูมิคุ้มกันอย่างที่พี่ต่อด้วยนะคะดังนั้นนอกจากองค์ความรู้ที่เราพาไปเที่ยวแล้วใครที่อยากจะรู้จากองค์ความรู้ออนไลน์
ครับผม
แนะนำเข้าไปที่นี่ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท wisdom king ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะคะคลังความรู้ออนไลน์ของพิพิธภัณฑ์การเกษตรห่ลากหลายมากให้ทุกท่านได้เข้าไปเรียนรู้กันค่ะ
ใช ครับผมสำหรับวันนี้นะครับเราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมนะครับท่านไหนที่ชอบอ่า
รายการดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะให้กับทางพิพิธภัณฑ์การเกษตรเราด้วยและอีพี
กดไลค์ครับ และ อีพีหน้า
หน้าค่ะเราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวไหนทำกิจกรรมอะไรเรียนรู้ที่ฐานเรียนรู้อะไรต้องคอยติดตามนะคะสำหรับวันนี้เราทั้งสองคนขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย เอ้ย
เฮ้ยพี่โตเราเราพอที่ไหนเนี่ย
เอ๊ะทำไม
เฮ้ยพี่โต ช่วย ฉันว่าเหตุการณ์เลยคุณ มองกล้องนะคะอันนี้ถือว่าเป็นว่าเป็น ว้ายอะไรคะ
นอน
นอน <laughs> นอนก็จะอยู่คู่กับคิงนะคะคือไม่ใช่